สวัสดีทีมแม่ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องนี้กันต่อ แฟนๆ และสื่อก็ยังคงพูดถึงเรื่องนี้กันต่อเนื่องนะคะสำหรับน้องลิซ่าของเราที่ได้ไปร่วมงานกับแบรนด์ Bulgari ในฐานะ GBA Global Brand Ambassador นะคะ ในการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ Tubogas ที่ M Sphere กรุงเทพมหานครนะคะ ประเทศไทยของเรา น้องลิซ่าออกงานส่งท้ายปีกลับบ้านเกิดนะคะ ประเทศไทย กับ CEO คริสตอฟบาบินนะคะ CEO แห่ง Bulgari ค่ะ ก็มาร่วมเฉลิมฉลองเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ในค่ำคืนนี้ด้วยเช่นกัน พร้อมกับมีเหล่ากองทัพพรีเซนเตอร์ดาราเซเลบคนดังนะคะ ก็มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่ากับค่ำคืนที่แสนพิเศษนี้นะคะ ลิซ่าสวยมากๆเลยค่ะ กับองค์ประกอบอะไรใดๆ สไตลิสต์เมคอัพเครื่องหน้าเครื่องผมเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ บวกกับเครื่องเพชร high jewelry คอลเลคชันใหม่ Tubogas สมฐานะลูกรักของแบรนด์นะคะลิซ่าก็พรีเซนต์เครื่องประดับออกมาได้เป็นอย่างดี feel ลูกคุณหนูนะคะลิซ่าสมกับฉายาที่ว่าเจ้าแม่แห่งขายหมดขายเกลี้ยงนะคะ กับลุคนี้เลยแฟนๆตั้งฉายาว่าเป็นคุณหนูลิเซียนะคะ ซึ่งเป็นการพรีเซนต์ออกมากับลุคนี้ดูไม่เยอะไม่มากจนเกินไปค่ะ แฟนๆก็อวยแล้วอวยอีกนะคะบอกว่าลิซ่ากับแบรนด์ Bulgari นี้ไม่ว่าจะออกงานที่ใดนะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะ ก็บอกต่อเลยนะคะบอกว่าลิซ่าพรีเซนต์ออกมาได้เป็นอย่างดี เครื่องเพชรนี้เตรียมขายหมดโซเอาแน่เลยค่ะ แฟนๆก็พูดคุยเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะ บอกว่าจะแพงแค่ไหน มูลค่าเครื่องเพชรจะสูงอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ขายหมดนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ขายหมดเกลี้ยงก็ไม่ว่าจะเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน 17 ล้าน 23 ล้าน ก็สามารถขายหมดในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ หลังจากที่ลิซ่าออกงาน ใครกันจะต้านไหวค่ะ แฟนๆก็ออกมาชื่นชมนะคะลิซ่าก็มากับลุคเดรสยาวปาดไหล่จับจีบทั้งชุด กับลุคผมยาวแสกกลางนะคะ ก็ไม่มีผมหน้าม้า เป็นชมพูอ่อนๆ ออกพีชๆมีความหวานซ่อนเปรี้ยวค่ะ รอบนี้ ซึ่งลิซ่าก็มีหนุ่มวอนแจเมเนคู่ใจมาดูแลนะคะ ก็ห่างหายไปนานสำหรับหนุ่มวอนแจกับน้องลิซ่า มาที่ไทยครั้งนี้พี่อลิสไม่ได้มานะคะ เป็นสลับสับเปลี่ยนกันระหว่างพี่อลิสและหนุ่มวอนแจอยู่เคียงข้างกันก็สไตลิสต์นะคะ ก็คือพี่นานิตที่เป็นสไตลิสต์คนไทยของเรานะคะ ที่ได้มาดูแลน้องลิซ่าณปัจจุบันนี้ สำหรับมูลค่านี้ยังประเมินไม่ได้นะคะว่าลิซ่าได้สวมใส่นี้จะตกอยู่ที่เท่าใด ออกงานได้ไม่นานนะคะลิซ่าก็สามารถขึ้นเทรนด์โลกค่ะ รวมถึงขึ้นเทรนด์อันดับที่ 1 บน X ประเทศไทยของเราไปที่เรียบร้อย สื่อต่างประเทศสื่ออินเตอร์ต่างก็ตีข่าวนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ ก็ปิดท้ายส่งท้ายปีกับแบรนด์ Bulgari นั่นเองล่ะค่ะ ที่ประเทศไทยบ้านเกิด ในส่วนของเรื่องนี้นะคะลิซ่ากับ Vogue คือเป็นอะไรที่เลิศมากแปลกใหม่นะคะลิซ่าก็ส่งท้ายปีกับนิตยสาร Vogue ไทยได้ตรงใจวัยรุ่นนะคะลุคนี้ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ มีความเป็นวัยรุ่น มีความซ่อนเปรี้ยวนะคะ พร้อมกับเครื่องเพชรของแบรนด์ Bulgari ค่ะ ซึ่งลิซ่าก็สื่อออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับวัยรุ่น ซึ่งลุคนี้นะคะก็จะสื่อได้ให้เห็นว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะเป็นเจเนอเรชันใหม่ทุกระดับนะคะกับ Vogue ฉบับเดือนธันวาคม ซึ่งในนิตยสาร Vogue นะคะก็บอกว่าเป็นที่สุดแห่งปีลลิสามโนบาลกับบทสัมภาษณ์ที่จะทำให้เราหลงรักเธอมากกว่าเดิมนะคะลิซ่าก็ยังคงมาเข้าดาวประเทศไทยของเรานะคะที่ไอคอนสยามส่งท้ายปีกับการแสดงของลิซ่าที่แม่ๆก็อย่าพลาดชมกันนะคะที่แม่ๆคนไหนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ